สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า วันนี้เป็นวันหยุดของเจ้ยค่ะพี่น้อง อย่าปล่อยให้วันหยุดผ่านไปซื่อๆค่ะพี่น้อง วันหยุดจากการทำงาน เจ้ยจะไปเขาป่าจ้าพี่น้อง อ่า ฤดูใบไม้ร่วง เริ่มจะมาแบบเต็มตัวแล้วค่ะพี่น้อง เจ้ยสิพาไปสังเกตป่าจ้าพี่น้อง เจ้ยบ่ได้เข้าป่ามามาพักหนึ่งแล้วค่ะ รถเข้าป่าของเฮาจ้ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องจ้ะ อันนี้จักสีใบไม้สีดอกเห็ดจ้ะพี่น้อง อืม เห็ดดำพ่วมเกิดจ้ะพี่น้อง ทรัดคันตะแรนเลยนะคะ เห็ด ดำ โอ้ย พี่น้องจ๋าโอ้โห ใหญ่มากเลย มาเบิ่งเด้อจ้าสิกินได้หรือเปล่า ว้าวว้าว โอ้โห ใหญ่แฮงจ้ะพี่น้อง ดอกเดียวแกงอิ่มจ้ะพี่น้อง คุ้มคุ้มคุ้ม โอ้โห มีอีกบ่ พี่น้องจ้า ช่วงนี้แถวบ้านเจ้ยปีนี้นะจ๊ะ หาเห็ด เห็ดเผิ่งกินยากแฮงจ้ะพี่น้อง เป็นหายากยาก มื้อนี้เจอสารพัดเห็ดจ้ะพี่น้อง เห็ดรวม เห็ดรวม อันนี้เห็ดหนังไก่นะจ๊ะ นี่จะใต้ใบเพิ่นขูดออกนะจ๊ะ เป็นค้นๆจ้ะ ผัดเห็ดพริก ผัดพริกแกงก็แซ่บจ้ะพี่น้อง เห็ดหนังไก่นะจ๊ะ ปีนี้ก็เก็บเห็ดรวมไปจ้ะพี่น้อง กินเห็ดรวม อันนี้เห็ดอะไร เห็ดมันปูหรือเปล่า โอ้ยเฒ่าแล้วจ้ะ มันซ่อนดอกตาดอกเนี่ยแหละพี่น้อง ดอกเดียวเจอก็กินคุ้มแล้วจ้ะเนี่ย ไปแกงร่วมกันครับไป เห็ดชนิดอื่นจ้ะ เห็ดผึ้งฝรั่ง เดี๋ยวจะมาพาเบิ่งครับพี่น้อง ว่า สวยข้างนอก ข้างในจะกินได้หรือเปล่า เจ้าสิพาเบิ่งเลยจ้ะ โอ้โห สวยค่ะพี่น้อง สวยสวยสวย นี่จ้ะ ว้าว เอากลับบ้านด้วยจ้า ซ้ำนี่กับพ่อแกงแล้วจ้ะพี่น้อง ไปเมื่อบ้านเฮา บ่คือดอกจ้ะพี่น้อง เป็นป่าแถวบ้านจ้ะ ปีนี้ส่งหายากจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะเป็นเห็ดซัมปะปีจ้ะ เห็ดทั่วไป เห็นหยังก็เก็บไปจ้ะ เอามันกลางคางรถนะจ้ะพี่น้อง <laughs> งามอยู่เลยจ้ะ จ้าพี่น้องเห็ดที่ได้มานะจ้ะ ก็มีเห็ดดำนะจ้ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดดำ อันนี้ทรัตติสานะคะ เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็จะมีเพิงนะคะ เห็ดน้ำหมากก็มีเนาะจ้ะ เห็ดก้อ เห็ดน้ำหมากบ้านเฮา ตัวนี้อ่าเดี๋ยวเจสิแปะเป็นภาษาท้องถิ่นให้เบิ่งนะคะ ตัวนี้จะต้มก่อนประมาณสิบนาทีค่ะ ก่อนเสียมาปรุงเป็นอาหารเนาะค่ะ เดี๋ยวเจสิแปะให้เบิ่งจ้าพี่น้อง เห็ดหนังไก่เราได้มาหนึ่งดอกจ้า และเป็น special ของวันนี้ก็คือนี่จ้ะ เห็ดเผิงจ้ะพี่น้อง เผิงหวานหนึ่งดอก แบบอลังการ เจสิแกงรวมกันเลยจ้าวันนี้ เจ้ยแกะเอารังผึ้งออกนะคะ นี่ค่ะรังผึ้งตัวนี้เจ้ยสิบ่กินค่ะ เจ้ยแกะทิ้งจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะเราแกะรังผึ้งออกแล้ว ใต้ดอกเห็ด นุ่มๆเหมือนฟองน้ำนะคะ นี่ค่ะ เจ้ก็จะเอาเห็ดต่างๆลงไปนะจ๊ะนี่จ้ะและอันนี้คือนางเอกของเฮาจ้า เห็ดผึ้ง ดอกเห็ดซ้ำ <laughs> ซ้ำหม้อเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ผ่าเครื่องแล้วนะจ๊ะเบิ่งแหน่จ้ะพี่น้อง ความใหญ่อลังการของดอกเห็ด เดี๋ยวเจ้ยสิปาดลงไปเลยค่ะ น้ำเห็ดเดือดแล้ว ก็ลงไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเห็ดตัวที่เจ้ยต้มไว้ก่อนหน้านี้สิบนาทีค่ะพี่น้อง เจ้ยก็สิมาลง ใส่ไปนำกันนะจ๊ะ และก็เห็ด ตัวนี้เป็นเห็ดอ่า ทรัตติซานะคะ เป็นเห็ดดำนะคะ เห็ดแตรขาดำ เห็ดแตรขาส้มนะคะ มีหลายประเภท จะเกิดในช่วงฤดูใบไม้ใบไม้ร่วงนี่แหละค่ะพี่น้อง เจสิใส่ลงไปเลยจ้ะ เพราะว่าเห็ดตัวนี้เพิ่นสุกง่ายค่ะ ถ้าเอาไว้เป็นนางเอกที่หลังหมู่เลยค่ะ และอันนี้ก็คือ ใบกะเพราจ้ะพี่น้อง ผักอีตูเจยบ่มี ผักแมงลักเจยบ่มี ตัวนี้เป็นกะเพราแช่แข็งนะคะ เอามาจากช่องฟรีซค่ะพี่น้อง เอาลงไปค่ะ ได้กลิ่นหอมคือกันค่ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง อาจจะมาซิมกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาซดน้ำร้อนโกโก้กันเลยค่ะพี่น้อง ส้มบักขามดีดีจ้ะพี่น้อง เพราะว่าใบผักติ้วใบอิหยังอยู่แถวนี้มันก็หายากนะคะ แล้วก็ผักที่เป็นชนิดผักทดแทนก็แถวบ้านเจ้ยก็หาบ่ค่อยได้จ้ะพี่น้อง มันสิมีผักติ้วฝรั่งก็มีจ้ะเพิ่นสิเกิดในช่วงซัมเมอร์จ้ะพี่น้อง เจ้ยก็เลยได้ใส่อ่าบักขามเปียกแทนจ้ะ ส้มดีคือกันจ้ะพี่น้อง อืม ยำปื๊ดๆค่ะพี่น้องเห็ดเผิ้ง ขาเห็ดเผิ้งเพิ่นกรอบดีดีจ้ะ ผักอีตู่บ่มี เป็นผักกะเพราแทนนะจ๊ะเนาะ เราเฮ็ดแนวกินอยู่เมืองนอกนะจ๊ะเราก็บ่ได้แบบเป๊ะๆสูตรคืออยู่บ้านเรานะจ๊ะ พวกผักพวก เครื่องปรุงต่างๆเราก็ใช้ หาได้เท่าที่ ที่เรามีนะคะ เราก็ประยุกต์เพิ่นไปค่ะพี่น้อง เจ้ยสิซดน้ำอยู่ก่อนจ้ะ โอ้ยแดดไม่แห้งดี ขออนุญาตซดน้ำก่อนเด้อจ้าทีนี้ ได้ละจ้าน้ำซดน้ำโกโก้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอสิ อืมแซ่บ อืม ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เจก็ขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า เดี๋ยวเจอสิขออนุญาต ไปซดน้ำต่อจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้า